สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานาดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ 1-15 ตุลาคม 2566 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทย กับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาว ก็ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวธนูลัคนาธนูกันก่อน โดยจะมีดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธนะครับ ก็สามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะ อิทธิพลของชาวธนูลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งราชเกณฑ์ด้วย แสดงว่าตัวตนเนี่ยได้ในเรื่องของความเป็นราชเกณฑ์ แต่ว่ามีดาวราหูนั้นร่วมด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ชาวธนูลัคนาธนูนั้นคิดหรือทำอะไร จะต้องมีโอกาสของการที่อาจจะต้องแบบพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานการณ์กับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างตัวเราเองกับคนในสังคมรอบข้างนะครับนิดนึงเนาะเพราะในช่วงนี้คุณเองอาจจะมีความกดดันเล็กๆกับในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของคนโดยภาพรวม แล้วก็ในเรื่องของสังคมญาติพี่น้องสิ่งต่างๆ เหมือนเราค่อนข้างดูเหมือนตัดสินใจอะไรอาจจะดูไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ อาจจะดูเหมือนกับว่าต้องคล้อยไปตามสังคมคล้อยไปตามในเรื่องของ บุตรบริวารอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะก็อาจจะมีความรู้สึกที่ยังไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่มากหรอกนะครับ ก็ถือว่ายังพอไปในทิศทางที่โอเคอยู่เพียงแต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปประคับประคองไปแล้วทุกอย่างจะ มีโอกาสมีแนวโน้มความสำเร็จทุกอย่างได้โอเคขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปยังไงเราก็มีสติปัญญาความคิดความสามารถนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่ตัวเราเองนั้นเป็นราชาโชคด้วยแปลว่าเราจะดูดีมีเสน่ห์นะครับ มีลาภมีผลที่ดีมีบุตรมีบริวารมาคอยช่วยเหลือกับตัวเราเองมากขึ้นแบ่งเบาภาระให้กับตัวเราเองดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เหมือนเรามีโอกาสดีๆ ที่จะทำให้คนอื่นนั้นได้แบบมองเห็นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบนิยมชมชอบกับในเรื่องของตัวตนของตัวเราเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้าง เรื่องผลการเงินของชาวธนูคือราศีมังกรของด้วยดาว เสาร์เลข7ได้โคจรเลื่อนขึ้นไปที่ราศีภพเรือนสหัชชะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนานะครับ แปลว่า ชาวราศีธนูลัคนาธนูมักจะมีโอกาสมีความคิดมีการตัดสินใจหรือการวางแผนอะไรเนี่ยมักจะมีโอกาสไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะวางความคิดแนวความคิดในเรื่องของการต่อยอดการพัฒนานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จกับในเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้นะครับแล้วก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่อาจจะมีข้อเสียอยู่เล็กๆตรงที่ว่าระมัดระวังนะครับนิดหนึ่งในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงินแบบเนี้ยอันนี้ยังเป็นอะไรที่ยังดูเซนซิทีฟนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างคนธนูกับในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงินมันก็อาจจะยังมี ความอึดอัดหรือว่ามีความรู้สึกที่อาจจะยังดูไม่โอเคก็ได้อันนี้ก็ต้องค่อยๆประคับประคองไปดูสถานการณ์แล้วกันว่ามันพร้อมไหมหรือมันโอเคไหมกับการที่เราจะให้คนอื่นยืมเงินแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีอยู่ตรงที่ดาวเสาร์เนี่ยจะเป็น อุดมนระนะครับของชาวธนูด้วยได้เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ดาวเสาร์เนี่ยเวลาเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยเวลาได้ทีหนึ่งได้เยอะมากเลยนะครับได้ในเรื่องของความสำเร็จได้ในเรื่องของการเงินที่อู้ฟู่ได้แบบมาแบบเยอะแยะมากมายนะเพราะว่าอุดมเกณฑ์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆสำหรับชาวนระเลยแหละนะครับเหมือนคิดอะไรทำอะไรเนี่ยมักจะมีความสำเร็จมีการเงินที่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับอะไรประมาณนี้ทำให้เกิดในเรื่องของความสำเร็จนะครับในเรื่องของการหาเงินหาผลประโยชน์หารายได้ต่างๆนั้นจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ไปในทาง positive นะครับแล้วก็ได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูกำลังจะได้รับนะครับโอกาสดีๆเหล่านี้ไปอีก ประมาณเกือบ2ปีเลยนะครับอีกประมาณเกือบ2ปีนะครับที่เราจะได้โอกาสดีๆแบบนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำให้มากแล้วเราจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของ การงานนะครับอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวธนูลัคนาธนูก็คือราศีกันของด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรเป็นเกษตรบดีนะครับก็มาจากภพเรือน เกษตรใช่ไหมครับทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องสภาวะการงานการงานเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นมีการเติบโตมีการพัฒนามีการต่อยอดมีการติดต่อสื่อสารกับการงานนั้นดีมากกับในเรื่องของสิ่งต่างๆแต่ต้องระมัดระวังในช่วง 1-3 ตุลาคมนะครับเพราะว่าดาวหุ้นส่วนคู่สัญญาการงานมีปัญหาอึดอัดบ้างในเรื่องของความรู้สึกหรืออาจจะดูคิดต่างเห็นต่างกันอันนี้ต้องค่อยๆหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันให้มากขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าดาว การงานของคุณนั้นมีดาวคู่ศัตรูอยู่ในช่วง 1-3 ตุลาหลังจากนั้นดาวอังคารจะนะครับเดินหน้าไปที่ภพเรือนลาภะทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการงานจะบรรเทาลงการงานจะค่อยๆเติบโตพัฒนาติดต่อสื่อสารดีขึ้นนะครับหลังจากที่อึดอัดหลังจากที่เรามีความกดดันอะไรแบบนี้3วันแรกอ่ะมันเป็นอะไรที่เราต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็เงียบๆนิ่งๆนะครับสันโดษสักหน่อยหนึ่งมีโลกส่วนตัวสักนิดนึงอ่ะมันจะทำให้ทุกอย่างโอเคแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตและปัญหาตรงนั้นไปได้นะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่วิกฤตหรอกแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เราต้องก้าวข้ามผ่านมันไปนะครับในช่วง3วันแรกพอหลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาดีมีการติดต่อมีการสื่อสารดีมีความสำเร็จในเรื่องการงานการงานมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้รับการสนับสนุนจากในเรื่องของ ความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับเติบโตพัฒนาดีขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาหรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่อึดอัดติดขัดเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีหลังวันที่3ตุลาคมนะครับก็ยินดีกับชาวธนูด้วยว่ากำลังจะมีโอกาสความรู้สึกกับความสำเร็จแล้วก็มีอะไรที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ดีมากขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแล้วก็มีแนวความคิดต่างๆนั้น เปลี่ยนแปลงนะครับไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้าง positive มากๆเลยโอเคครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับในช่วงหลัง3ตุลาไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับมีดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าไปสู่ในเรือน ศุภะด้วย ดาวศุกร์มาจากภพเรือนลาภะและก็อลิแปลว่าคุณอาจจะต้องแบบพยายามโชว์ศักยภาพนิดหนึ่งนะครับกับการที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีคุณก็ต้องแบบโชว์ศักยภาพนิดนึงนะครับเราก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าแล้วเราจะได้โอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมให้กับตัวเรานั้นประสบความสำเร็จในหลายๆส่วนได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูอาจจะต้องพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนอ่อน น้อมถ่อมตนกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับแล้วเราจะมีโอกาสดีๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยเกื้อหนุนสนับสนุนและก็ส่งเสริมที่ดีนะครับแต่บางคนอาจจะมีความคิดว่าแบบถ้าผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะทำตัวไม่น่ารักทำตัวไม่โอเคเลยแล้วเราจะต้องทำปฏิบัติตัวอย่างไรก็ถ้าสมมติว่า มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงคุณก็ใจดีสู้เสือไปแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อ่ะมันคงไม่ไหวจริงๆนะเราคงแบบว่าไม่น่าจะแบบเหมือนหันหน้าเข้าหาเขาได้จริงๆอะไรแบบเนี้ย แสดงว่าก็ไม่เป็นไรคุณก็พยายามต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องยุ่งกันนะครับมันก็น่าจะแบบลดภาวะความรู้สึกกดดันหรือเหลื่อมล้ำตรงนั้นไปได้บ้างนะครับอันนี้ก็ต่างคนต่างโฟกัสงานแล้วก็โฟกัสสิ่งที่ตัวเองทำต่างคนต่างอยู่มันก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับเนาะปัญหาก็อาจจะคลี่คลายหรือไม่มีปัญหามีประเด็นกันก็น่าจะโอเคและก็จบลงได้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนู ชาวธนูลัคนาธนูมีดาว ราศีเมถุนนะครับเป็นดาวพุธเป็นดาวคู่ครองคนรักไปอยู่ในภพเรือนกัมมะเนาะเป็นเกษตรบดีเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่อึดอัดใจในช่วง 1-3 ตุลาคมเช่นกันหลังจากวันที่ 3 ความรักจะค่อยๆคลี่คลายเปลี่ยนแปลงแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์ในช่วง 1-15 ตุลาคมความรักจะค่อยๆดีขึ้นไม่ใช่ 3 ตุลาถึงวันที่ 15 ตุลา คอมมิตเมนต์ได้ดีขึ้นความรักลงตัวขึ้นความสำเร็จกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่คู่ครองคนรักอาจจะมีโอกาสของการ เปลี่ยนแปลงหรือกลับมาหาตัวเราได้สำหรับใครที่กำลังรออยู่นะครับก็มีโอกาสที่คนรักเก่าอาจจะกลับคืนมาได้สำหรับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูเช่นกันนะครับก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะบางทีช่วงแรกอาจจะมีปัญหากดดันอยู่ในช่วง 1-3 ตุลาคมก็อย่าเพิ่งไปแบบ negative อย่าเพิ่งที่จะแบบเรียกร้องอย่าเพิ่งที่จะมีประเด็นอะไรกันในช่วง 1-3 ตุลาคมเพราะมันอาจจะเกิดปัญหาแล้วก็ทำให้เกิดการทะเลาะกันอาจจะแตกหักกันไปได้ดังนั้นเนี่ยคือมันผลค่อนข้างร้ายแรงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราพยายามนิ่งเงียบสันโดษสยบความเคลื่อนไหวจนกว่าจะหลังวันที่ 3 ตุลาคมไปแล้วเนี่ยนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณจะสามารถติดต่อสื่อสารคุยกันได้ดีขึ้นนะครับปรับทิศทางของความสัมพันธ์ที่มันประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ positive มากๆเลยดังนั้นบอกไว้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์สามารถที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็ติดต่อสื่อสารคุยกันดีลกันได้ลงตัวมากขึ้นเพราะว่าดาวพุธก็คือดาวคู่กับคุณนั้นร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นภพเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะแปลว่าความดีงามสุภะแปลว่า เหมือนแบบ อะไรที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีอะนะครับแปลว่าเราทำหรือคิดหรือพูดหรือทำอะไรมักจะมีแนวโน้มไปในทางเดียวกันมากขึ้นทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ฟื้นฟูกลับมาหรือมีคอมมิตเมนต์ต่อกันหรือมีโอกาสที่จะดีลกันได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่โอเคขึ้นแล้วก็ นั่นแหละครับประสบความสำเร็จในหลายๆแบบที่เราต้องการแล้วก็อดทนรออยู่มันก็จะดีขึ้น คลี่คลายสถานการณ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ positive มากๆเลยเช่นกันนะครับก็ยินดีกับชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ